อีก เตะอีก เตะมาหนึ่ง สอง จ้ำ โอ้โห เตะอีกค่ะ เอา เตะ โอ้ย โอ้ย เตะใส่แม่น่ะ แม่เตะทางนู้น โอ้ย นี่คือเตะสื่อของพ่อนะคะ ที่ขนมา เอาเตะค่ะ โอ้ย เตะไม่โดน โอ้ย เตะสื่อของพ่อพังเลย นี่นะคะ โอ้โห ไปเอามา เตะมาอีก เตะเลยค่ะ หนึ่ง สอง โอ้ย <laughs> โอ้ย เตะเข้าโก เตะเข้าไปในนี้ค่ะ โอ้โห เตะไม่เต็มขา ไปแล้ว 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 โอ้ย โอ้ย เตะลังเหรอ เย่สิ เยี่ยมสิ เยี่ยม โอ้โห
อะไร